ชอบชอบทำอาหารจะเป็นเชฟใหญ่ ชอบชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอที ชอบชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงเนี้ย ชอบชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบหน้ารีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้อาจชื่นใจ ใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้รู้รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชียร์ฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป Yeah. Let's go. That's right. Superstar. Here we go.
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบหน้ารีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้อาจชื่นใจ ใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้รู้รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาคิดติดดาว วันนี้เราจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ชมกันบ้างนั้น ไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ
ทุกชาติที่ดาว
ช่วงซุปตาติดดาว ช่วงซุปตาติดดาวสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่กันที่หัวหินค่ะ ไปพบกับน้องๆพิธีกรของเรากันเลยค่ะ
นิลินค่ะ นางพระพลอยค่ะ
จูจูบีค่ะ
มหาเดวครับ สวัสดีค่ะ พบกับช่วงซุปตาติดดาวตาติดดาว
วันนี้เมนูของเราคืออะไรนะ
ขนมปังแน่ๆเลย แต่ว่าจะเป็นขนมปังอะไรนะ เราไปถามเชฟกันดีกว่าครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับเชฟป๊อป ร้านรสไทยไทยหัวหินค่ะ
ขอต้อนรับนะคะเชฟป๊อปคนสวยของเรานะคะ จากร้านรสไทยๆหัวหินค่ะ
สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้เป็นขนมปังอะไรเหรอคะ
วันนี้เชฟป๊อปจะมาสอนทำขนมปังกระเทียม
หนูชอบทานขนมปังกระเทียมค่ะ ทำยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเชฟป๊อปจะมาสอนนะคะ วิธีการทาขนมปังกระเทียมแล้วก็ไปอบพร้อมทาน ส่วนผสมของขนมปังกระเทียมนะคะ อันดับแรกเราใช้ขนมปังฝรั่งเศสมาตัดเองให้เป็นลักษณะวงรีนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทาขนมเนยกระเทียมด้านหนึ่งเพื่อที่จะไปเข้าเตาอบนะคะ ส่วนผสมที่สองก็จะเป็นกระเทียม เราใช้เป็นกระเทียมสับสับละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ อาริกาโน่ แล้วก็มาการีน ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาทาบนขนมปัง เราเริ่มทำกันเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะ ช่วยกันทาขนมปัง โอเคไหมคะ
คนละสองชิ้น
อ่า คนละสองชิ้น
ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ จริงๆแล้วจะเป็นแบบแท่งยาวๆนะคะนำขนมปังนะคะ มาสไลด์นะคะ ตามขวางหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มีใครชอบทานขนมปังกรอบๆกันบ้างไหมคะ ยิ่งเป็นขนมปังกระเทียมด้วยแล้ว ยิ่งอร่อยถูกปากเลยล่ะค่ะ จะทานเคียงกับอาหารก็ดี หรือว่าจะทานเล่นเพลินๆก็ได้นะคะ ส่วนวิธีทำนั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาอบขนมปังนะคะ ใช้เวลาถึง สี่ถึงห้า นาที รอให้ขนมปังสุกกรอบพร้อมทานนะคะ
และนี่ก็คือขนมปังกระเทียมที่ทำสำเร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะสามารถทำรับประทานที่บ้านกันได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยอร่อยอย่างแน่นอนค่ะ
อันนี้คือหน้าตาขนมปังกระเทียมที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
กินไม่ลง
จะเป็นลักษณะแบบนี้ น่าทานไหมคะ
น่า
อยากทานไหมเอ่ย
อยากค่ะ
งั้นเราจะมาแข่งกันทานขนมปังกระเทียมดีไหม
ได้ค่ะ
เชฟจะแบ่งให้คนละหนึ่งชิ้นนะคะ ใครทานหมดก่อนคือผู้ชนะ โอเคไหมคะ มีสองชิ้น อ่ะ หยิบได้เลยค่ะ อ่าค่อยๆหยิบเลยค่ะ
เอาละค่ะ ช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานและลุ้นระทึกนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะมาถึงแล้ว กับการแข่งกินขนมปังกระเทียมนะคะพระพลอยจูจูบี นิลิน มหาเทพ ไปให้กำลังใจน้องๆกันค่ะ
พร้อมไหมคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลยค่ะ
ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ เขาก็จะมีความเหนียวนะคะ นิดนึง เพราะฉะนั้นนะคะ กติกาของเราที่มีอยู่ว่าใครทานหมดก่อนคนนั้นชนะนะคะ ต้องมาดูแล้วล่ะค่ะว่าใครจะทานหมดก่อนกันค่ะ น้องๆแต่ละคนนะคะ สู้กันไม่ถอยเลยทีเดียวนะคะ น่ารักกันจริงๆค่ะ สู้กันสุดฤทธิ์เอาไปเชียร์ต่อค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ ทุกคนวางได้เลยนะคะ หมดเวลาแล้ว
รู้หมดแล้ว
ใครหมดแล้วเอ่ย พี่จูบีชนะนะคะ เย้
ชอบจังเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามี
แต่ผมไม่ชอบ
กิจกรรมมาให้แข่งกันอีกเนาะ
เอาละค่ะ วันนี้หนูชนะแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะสัปดาห์หน้านะคะ
ตอนนี้เราไปพบกับช่วงอื่นของรายการก่อนครับ
เราไปกันเลย
ขอบคุณครับ
ทำไมสองคนนี้ดูสดชื่นจัง
นี่ไงเคล็ดลับของเรา
อัลกาออยดีเอชเอ
ออสเตรไลฟ์อัลเคนออยล์ ดี เอช เอ นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย สกัดจากสาหร่ายเข้มข้นเกรดพรีเมียม ให้ ดี เอช เอ ที่มีประสิทธิภาพสูง ดีกว่า ดี เอช เอ ที่สกัดจากปลาทะเล ลดการปนเปื้อนของโลหะหนัก รสส้มทานง่าย สามารถบีบผสมนม หรือน้ำผลไม้ทานได้เลยค่ะ ไม่คาวด้วยนะคะ ช่วงโมเดลติดดาว
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหมหรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม เขินว่างกันไปเปล่าคะทำไมก็กล้าหน่อยสิ
รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up
รักกันมันเป็นเรื่องดี ถามดิ ถามดิ พี่จะบอกให้ Hurry up ครับช้าทำไม ทำตามหัวใจ อย่าไปแคร์ใครเขา อาจจะมีโกรธบ้างงอนบ้าง เบื่อกันบางครั้ง รักจะช่วยบรรเทา อย่ารุนแรงรักกันเบาๆ ขอเพียงเราเข้าใจกันก็พอ
วันนี้พิเศษมากเลยค่ะ เพราะเราจะมาคุยกับพี่อินเตอร์ค่ะ
เคล็ดลับการสอบได้เกรดสี่ของพี่อินเตอร์ค่ะ พี่อินเตอร์ชอบเรียนวิชาไหนมากที่สุดคะ พี่อินเตอร์เหรอคะ พี่อินเตอร์ชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ที่วิชาที่อินเตอร์ไม่ชอบเหรอคะ วิชาที่พี่ไม่ชอบเหรอคะ พี่ไม่ชอบเอ่อวิทยาศาสตร์ค่ะ science ค่ะ แล้วยายาชอบไหมคะ
ไม่ชอบ แต่ไม่เคยเรียนนะคะ ชอบ
มีใครเคยเรียน science ไหมคะ ชอบไหมคะ ไม่ชอบเลย
ชอบ พี่คนชอบมาแหละ
ทำสมาธิจากการเรียนยังไงเหรอคะ ทำสมาธิเหรอคะ ก็คือน้องอินเตอร์รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเราถ่ายละครทุกวัน แล้วเราก็ได้เรียนแบบได้มาเรียนแบบน้อย เราก็ต้องตั้งตั้งใจเรียน เพราะว่าถ้าแบบเกิดสอบแล้วเนี่ยมันแบบถ้าไม่เข้าใจตรงไหนมันก็จะแบบไม่ได้ สี่จุดศูนย์ อย่างนี้ค่ะ ก็จะต้องแบบโฟกัสมากๆเลย เพราะว่าน้องอินเตอร์ก็ได้เรียนแบบไม่ค่อยไม่กี่วัน ได้เรียนน้อยกว่าเพื่อนก็ต้องตั้งใจเรียนเวลาได้ไปเรียนแต่ละทีค่ะ วันนี้น้องพลอยดีใจมากเลยค่ะที่ได้เคล็ดลับมาจากพี่อินเตอร์งั้นเดี๋ยวน้องพลอยจะลองไปทำดูบ้างนะคะ ได้เลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่อันดาจะมาสอนพับกระดาษแบบนี้ค่ะ เป็นกระดาษหัวใจนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาสอนก่อนอ่ะให้เด็กๆเลือกกระดาษก่อนเลยค่ะว่าเอาสีอะไร
สี
สีสีไหนเอ่ยอ่ะเลือกเลย สีแดง
งั้นหนูเอาสี
เอาสีไหนอุ๊ยสีเขียวก็สวยนะอ่ะอย่างแรกนะ ได้กระดาษแล้วใช่ไหมทุกคน ได้แล้วใช่ไหมคะโอเควางกระดาษแบบนี้ แล้วเราก็พับตรงมุมขวาก่อนหรือว่าซ้ายก่อนก็ได้ ให้มันมาเสมอกันแบบนี้นะคะ เสมอกับอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ อ่ะไม่ไม่ไม่ให้มันเสมอกันแบบนี้
แบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอ
อ่ะพระพลอยถูกค่ะ
อย่างนี้เหรอคะ
จูจูบีเอาให้เสมอกันสิคะแบบนี้ใช่ค่ะ
แบบนี้เหรอคะแบบนี้
แล้วก็อ่ะมหาเทพได้ไหมโอเค เสร็จแล้วก็รูดให้มันเรียบแบบนี้ได้เลยครับอ่าพอเรียบแล้วใช่ไหมคะ เรากางออก มันก็จะเป็นรอยแบบนี้ ลองกางดูก่อน
โอ
อ่าพอเป็นรอยเรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็พับอีกด้านหนึงทำเหมือนกันเลย ให้มาเสมออีกข้างหนึงนะคะ
้แบบไหนอะคะ ก็พับอีกด้านหนึ่ง่
นี แบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าทำให้เสมอกันได้เป๊ะๆอ่ะมันจะสวยมากเลย
ไม่รู้นะคะ
พับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะพระพลอยอย่างนี้ อย่างนี้
พับข้างหลังด้วยเหรอคะ
ไม่ไม่ค่ะอ่ะอย่าอย่าทำไม่ตรงแล้ว
ตอนนี้พับตรงไหนต่อ
มันต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวก่อน
อย่างนี้เหรอคะ รีบเลยใช่ไหมคะ นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รูดให้มันเรียบเลย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคน จะออกมาเป็นเหมือน
เบบี้ชักดูดู
กระดาษอย่างนี้นะคะ พับฝั่งนี้ได้แล้วก็พับอีกฝั่งหนึ่งเข้ามา
อ่ะ เป็น X
อีกฝั่งหนึ่งเข้ามา Yeah, it's going to be X
เฮ้ยทำไมได้
อย่างนี้นะคะ
X อ่ะ
เสร็จปุ๊บพอ X เนี่ยอ่ะอันนี้จะยากนิดนึงนะ ไปทีละคนนะ เราจะใช้ตรงกากบาทที่มันเป็นสองฝั่งตรงนี้นะคะ พับเข้ามา พับเข้ามาอย่างนี้ เห็นไหมว่าที่เราต้องทำให้ตรงอ่ะ
จริงๆด้วย
เพราะว่าเราจะพับเข้ามา อ่ะมันนี่ทำอย่างนี้กลมๆ เอาตรงสองฝั่งนี้ใช่ไหมกลมๆดันเข้ามาอย่างนี้ ดันเข้ามาอ่ะ
อ๋อ
ดันเข้ามา มหาเทพได้ไหมอ่ะยังพับตรงแรกไม่เสร็จเลย
และนี่เหรอ
อ่ะพอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจับกระดาษตรงเนี้ย
พับยังไงพี่พับยังไง
ให้มันเป็นสามเหลี่ยม
พี่ก็ยัง
ลงมา เข้าใจไหม นี่พอมันเป็นมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะ พอเราพับลงมาใช่ไหม เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่มันก็จะเป็นหัวใจนะคะ แบบนี
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
้
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
อย่างนี้นะคะ เห็นไหมข้างหลังมันก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ
นี่นี่เหรอคะ
แล้วเราก็ <laughs> ใช่ใช่ใช่ฝั่งทางฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ นี่ของมหาเทพก็ใกล้เคียงมากเลยนะคะ
มันไม่
ข้างหลังก็ใกล้เคียงมาก
แบบนี้เหรอคะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการสอนพับกระดาษหัวใจของอันดานะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ช่วงซุปตาแอดเวนเจอร์
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control.
Hey, everybody.
Hey guys!
So where are we now?
Ramayana Water Park.
We are here to do what?
We're here to play water slides!
Wow. Wow.
Let's see how it goes. Let's go! Come on, ready.
I think it's already, I think it's just the water park.
Let's welcome Mister Andrea! Woo!
Hello guys.
What up?
Hello. Ciao, ciao.
Okay, ciao. Okay, so are you gonna tell us the questions?
Sure.
Okay, let's do it. Is Toyama Water Park the biggest water park in the, um,
Thailand?
yeah, in Thailand?
Definitely. Yes, it is.
It's the biggest?
Ramayana.
That's awesome.
So how is special and different from another water park?
This water park has been designed especially for the families. It's a water park that uh, try to keep uh, the tradition of Thailand, okay, and get together the world-class water slide. So high standard and traditional Thailand. This is what we are looking for.
Are there safety rules?
Sure, we have a lot of safety rules because you must have uh, the best day of your life.
Yeah.
So it's very important the, the rules to follow.
Why like the name Ramayana?
The Ramayana uh, name is coming from the ancient uh, Thai history, okay? So this is part uh, of uh, the, uh, the ruins uh, and the history that we, we represent in the, in the Thai history. So it's important for us to represent through the ruins, through the thematization of the park, uh, the tradition of Thailand.
So what?
What are the safety rules?
The safety rules of the park uh, are basically uh, not diving in the pool, always have enough lifeguards taking care about the operation of the park so you can relax and enjoy your, uh, your, uh, your day at the park. Of course, uh, when you go on top of the water slide, you should not have special device that can harm you. So like watches or anything that, that can hurt you, okay? But don't worry, for this, we always have professional uh, lifeguards that they take care about your safety.
What about this?
This is safe and this,
What about this?
this is no problem. Anything like watches, like big uh, heart shapes, then, then should not be allowed.
So why are you wearing a watch?
Because I don't go in the water. <laughs>
So what zone is this?
This is the splash zone. This zone is designed for kids from zero to six years old. Here is a very special, uh, zone, safe, where parents, they can, uh, spend time with their kids and have the first contact with the water. It's very important to say that in Ramayana, in every kids zone, the parents, they can always join the kids. So it's very important also for the interaction between the parents and the kids. They can play together all the time. And this is the first approach kids, they can have with the water. So it's a very propedeutical area.
Let's go to the next zone!
Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey,
Is now coming the,
Where we are.
uh, active part, okay?
I don't wanna do over here. I just wanna do over here.
Look,
And here.
now we have, here we have a relaxed pool and a jacuzzi pool, okay? And in the back you have activity pool, which you have a lot of activities that you can do after the training course.
First, we gotta head, we gotta go over here so we can change our suits.
Sure, we can go there.
Thank you.
Okay, guys, Kap kup kap, guys. Have fun now. Go to change and enjoy the day.
Yeah, thank you.
Have a wow day.
Okay, let's go.
All right, let's go.
Sweet, we're gonna go play on water slide, and I just, I'm just so excited. So, let's go. Three, two, one, let's go. Wait, was that too much? I think that was too much. Was that too much? You know, never mind. Let's just go.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาของรายการซุปตาคิดติดดาวของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วค่ะ ยังสนุกอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะคะ เราจะมาพบกันใหม่ในรายการซุปตาคิดติดดาว แล้วมาเป็นซุปตาด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหมหรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม เขินว่าเงินไปเปล่าคะให้มันกล้าๆหน่อยสิ
รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up
รักกันมันเป็นเรื่องดี ถามดิ ถามดิ พี่จะบอกให้ Hurry up ครับช้าทำไม ทำตามหัวใจ อย่าไปแคร์ใครเขา อาจจะมีโกรธบ้างงอนบ้าง เบื่อกันบางครั้ง รักจะช่วยบรรเทา อย่ารุนแรงรักกันเบาๆ ขอเพียงเราเข้าใจกันก็พอ
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหมหรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม
เขินว่าเกินไปเปล่าคะ ให้มันกล้าๆหน่อยสิ รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพลาด ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก Please hurry up.